หลังจากที่ คั้นส้มดอกหอมครั้งแรกที่ หัดคั้นมื้อนี้สิมาติดตามผล โดยที่มื้อนี้ มีแซลมอน ปลาแซลมอน เดี๋ยวมื้อนี้สิป่น ป่นแซลมอนกินกับ ส้มดอกหอมที่คั้นไว้ ตำพริกกระเทียม เฮ็ดป่นเฮ็ดแบบน้ำพริกนะ ใส่บะกอกนะ ปานป่นกุ้ง เฮ็ดไปทั่ว นี่คือเนื้อแซลมอนที่เราตักออกมาจากเราต้มมา เนื้อสิแน่นๆประมาณนี้ สิบ่ตำแบบ ละเอียดนะให้มันเป็นตอนจักหน่อย ตำพอแตกๆกินน้ำพริก ประมาณนี้บ่บ่ต้องแหลกแห้ง มันยังเป็นตอนอยู่ ป่นแซลมอนป่นแซลมอนบะกอก ปานป่นกุ้ง ใส่ไปโรดบ่ผิดหรอก แล้วก็เติม น้ำต้มน้ำซุปมาหั่นนี่แหละ แล้วก็มีพวก ผักชีต้นหอมก็ใส่ไป เป็นว่าเสร็จสิ้น น้ำพริกแซลมอนใส่ บะกอก บัดนี้เราเบิ่ง ส้มผักเรา ผ่านมามื้อหนึ่งพอดี สิเป็นจั่งใด ใส่ได้อยู่ ถือว่าผ่านอยู่เดะ เฮ็ดครั้งแรกนะ เฮ็ดนำเขาจากเอ่อเฮ็ดตามเขาจาก YouTube ถือว่าโอเคอยู่ ป่นแซลมอน น้ำพริกแซลมอนใส่ บักกอก ก็มีไก่ย่างไข่ข้าวสะเดาก็มี อันนี้แกงจืดต้มจืด รู้สึกว่าสิได้มาจากงานอย่างสักสักอย่างนึงเพิ่นเอามาให้ อันนี้ก็ส้มผักเนาะพระเอก พระเอกมื้อนี้ส้มผัก ไก่ย่างมีถึงส้มผักของสมสะเดาของขม กินใส่กันไปเลยมื้อนี้ รสชาติรสชาติดีส้มผักถือว่าส้มดอกหอมถือว่าผ่าน โอเคแล้ว โอเคแซ่บผ่าน ผ่านไปด้วยดี